ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ นายพิพัฒน์ พัฒนพุทธิเลิศ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 นางสาวรัญชกรภูทา ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางกระดาน และนางสาวยุวดี ตันไพบูลย์กุล ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางกระเจ็บ นางปุณยลักษณ์ อมรชัยสิงห์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดปากน้ำโจ้โร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรีสุตาราม ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกในตำแหน่งครู เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2542 และตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เมื่อวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2562 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดปากน้ำโจ้โร เป็นโรงเรียนขยายโอกาส มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด 116 คน และยังปฏิบัติหน้าที่รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรีสุตาราม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 58 คน ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้ามีการริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน มีการออกแบบกิจกรรม มีการเลือกสื่อ มีเครื่องมือที่ใช้ในการวัดและประเมินผล 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการริเริ่มพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาได้ 1.5 การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 1.6 การศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ข้าพเจ้าศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ของสถานศึกษาและนำผลไปใช้ในการแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ข้าพเจ้ามีการบริหารจัดการสถานศึกษาด้านวิชาการ ด้านงานบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมายและข้อบังคับ ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน มีการประชุมชี้แจงบุคลากรและมอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล และนำผลไปปรับปรุง 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาส มีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร ข้าพเจ้าบริหารจัดการสถานศึกษาโดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงาน 3.2 การบริหาร การเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการบริหารเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษาโดยริเริ่มพัฒนาสร้างหรือนำสู่นวัตกรรมการขับเคลื่อนโรงเรียนสุจริตด้วยเทคนิค หัวใจ 5G ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ข้าพเจ้าจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาโดยริเริ่มพัฒนา ประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสา ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ 5.2 การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง และมีการติดตามและประเมินผล และนำผลไปปรับปรุง ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา เรื่อง ริเริ่มพัฒนา 1 ครู 1 แผนการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ผ่านกระบวนการปฏิบัติในรูปแบบ Active Learning สภาพปัญหาในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการจัดการเรียนการสอนมากขึ้น ซึ่งมีทั้งข้อดีและข้อบกพร่อง การที่ผู้เรียนสามารถสืบค้นข้อมูลหรือศึกษาองค์ความรู้ต่างๆได้ด้วยตนเองนั้น อาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้เรียนขาดทักษะการพัฒนากระบวนการคิดและลงมือปฏิบัติ เพื่อตอบสนองและพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ 21 ที่นักเรียนพึงมี นอกจากนี้ยังมีเป้าหมายเพื่อเป็นศูนย์กลางของชุมชนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพราะโรงเรียนตระหนักถึงความสำคัญของชุมชนที่มีส่วนช่วยผลักดันให้โรงเรียนมีการพัฒนาในด้านต่างๆ ไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิธีการดำเนินการมีด้วยกัน 6 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ประชุมวางแผนและเตรียมการ ขั้นตอนที่ 2 ตรวจทานข้อมูลให้ชัด ขั้นตอนที่ 3 ปฏิบัติการนิเทศแบบกัลยาณมิตร ขั้นที่ 4 ติดตาม ตรวจสอบและประเมินผล ขั้นที่ 5 ค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี และขั้นตอนที่ 6 พัฒนาและปรับปรุง ผลลัพธ์และการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษาที่คาดหวัง 80% ของครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ผ่านการปฏิบัติในรูปแบบ Active Learning 70% ของผู้เรียนระดับประถมวัย มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย จิตใจ สังคม และสติปัญญาที่เป็นไปตามวัย พร้อมทั้งมีทักษะภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และคณิต เพื่อเตรียมพื้นฐานสำหรับขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 70% ของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 อ่านออกเขียนได้ เก่งคณิต และได้พื้นฐานภาษาอังกฤษ ส่วนสาระอื่นๆ บูรณาการการเรียนรู้วิถีชีวิตประจำวันของผู้เรียน 70% ของผู้เรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 อ่านออกเขียนได้ เก่งคณิต วิทยาศาสตร์ และได้พื้นฐานภาษาอังกฤษ ส่วนสาระอื่นๆ บูรณาการการเรียนรู้กับวิถีชีวิตประจำวันของผู้เรียน 70% ของผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 อ่านออกเขียนได้ เก่งคณิต เก่งวิทยาศาสตร์ เรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ และได้พื้นฐานภาษาอังกฤษ ส่วนสาระอื่นๆ บูรณาการการเรียนรู้ด้วยวิถีชีวิตประจำวันของผู้เรียน ข้าพเจ้า นางปุณยลักษณ์ อมรชัยศิลป์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดปากน้ำโจ้โร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรีสุตาราม ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษเป็นอย่างสูง